วันนี้วันที่ 8 ธันวาครับ จริงๆผมก็คิดถึง ครอบครัวนะครับ อยากกลับจะไปเดินงานทุ่ง อยากพาปกป้องไปเที่ยว อยากพาปกอ้วนไปวิ่งเล่น อยากพาปากสาไปวิ่งเล่น อยากพาครอบครัวไปกินข้าว แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนครับ กำลังทำหน้าที่ เพื่ออะไรสักอย่างบางอย่าง ผมอยากให้มันจบโดยเร็วครับ แต่ก่อนที่มันจะจบ ผมอยากให้จบแบบจบจริงๆครับ ไม่อยากให้มันยืดเยื้ออีกแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้เอาให้จบนะครับ เอาให้จบ พวกผมยังอยู่ตรงนี้ครับ สู้อยู่เสมอนะครับ ขอให้มันจบครับ สงสารชาวบ้านที่ต้องอพยพบ่อยๆครับ สงสาร ครอบครัวที่ ต้องคอยเป็นห่วงทุกครั้งที่มีการรบครับ แล้วก็สงสารตัวเองด้วยครับ ที่ต้องมาทนกับ อะไรแบบนี้ครับ ก็กลับไปใช้ชีวิตกันครับ สู้ๆครับ จบโดยเร็วครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้น ภารกิจนี้ไปได้ด้วยดีครับ สู้ๆครับ ปลอดภัยทุกคนนะ กลับบ้านให้ดี